สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆแฟนเพจฟอร์ดป้ายแดง by สิริทุกท่านนะคะ วันนี้นะสิจะพามาชมรถด้านหลังสินะคะ เป็นกระบะแคปนะคะรุ่นท็อปนะคะ XLT เกียร์ออโต้นะคะราคา 797,000 บาทนะคะคันนี้นะคะ พร้อมชุดแต่งจัดหนักจัดเต็มมากนะคะ เป็นรถของพี่โกนั่นเองนะคะ เดี๋ยวสินะคะจะพาพี่ๆทุกท่านนะคะ ไปชมนะคะว่าความสวยคันด้านหลังคันนี้นะคะ แต่งอะไรไปบ้างนะคะ มาดูเลยค่ะ
ต่อนะคะ
ตรงด้านหน้านะคะ ตัวนี้นะคะที่สีใส่ให้นะคะ จะเป็น กระจังหน้า ทรงแบบนี้นะคะพี่จะเป็นทรงรังผึ้งนะคะ แบบนี้เลย ทรงรังผึ้งมีไฟ 3 จุดนะคะ ในตัวกระจังรังผึ้งนะคะ มาพร้อมกับตัวหนังสือ Ford นะคะ FORD นะคะ ตัดด้วยขอบสีขาวนั่นเองค่ะ แล้วก็เพิ่มเติมเสริมหล่อนะคะ ตัวอะคริลิก RANGER สีขาวนะทำให้ตัวกระจังหน้านะคะ แบบนี้นะคะ ดูโดดเด่นนะคะ แล้วก็ดูเท่มากๆเลยค่ะ ถัดมานะคะตัวไฟนะคะ ไฟหน้านะรุ่น XLT นะคะกระบะแคป XLT ตัวนี้นะคะเป็นโปรเจคเตอร์นะคะ สีก็ทำการใส่เพิ่มเติมนะคะในส่วนของครอบไฟหน้าให้นะคะ แล้วก็ตัวด้านบนตัวนี้นะคะ จะเป็น ตัวด้านบนตัวนี้นะคะ จะเป็น สกู๊ปฝากระโปรงนะคะ ทรงนี้เป็นทรงที่แนบกับตัวรถนะคะ ไม่บังวิสัยทัศน์นะคะ ในการขับรถนั่นเองนะคะทำสีขาวนะคะ สีเดียวกับตัวรถนะคะ แล้วก็ ตัดด้วยดำด้านนั่นเองค่ะ texture ของเขาหน้าตาเป็นแบบนี้เลยนะคะ clean มากนะคันนี้นะคะ แล้วก็ตัว ไฟตัดหมอกนะคะก็มากับตัวรุ่นนี้ด้วยนะคะนี่เลย เดี๋ยวสิพาไปชมนะคะ ด้านข้างนะคะ ของคันนี้นะคะ ตัวด้านข้างตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นเสริมหล่อด้วยคิ้วล้อ 6 นิ้วนะคะ แบบมีหมุดนั่นเองนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับตัวนี้เลยค่ะ ตัวนี้เป็นแม็กยางนะคะ แม็กลายดอกไม้นะคะ ขอบ 16 นะคะ มาพร้อมกับตัวยางฮันคุกนั่นเองนะคะ ซีรีส์เบอร์ยางของเขานะคะ จะเป็น 265 นะคะ ทับ 70 R16 นั่นเองค่ะ เป็นยาง all terrain นะคะ วิ่งได้ทุกสภาพถนนเลยค่ะ นี่เลย แล้วก็ตัวข้างบนนะคะ ตัวนี้จะเป็น ครอบแก้มนะคะ 2.2 นี่เดี๋ยวสิพาไปดูใกล้ๆนะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวครอบแก้ม 2.2 นะคะ แล้วก็ ถัดมานะคะ ตัวนี้จะเป็นสติกเกอร์นะคะ ที่ทำให้ตัวรถดูโดดเด่นขึ้นมานั่นเองนะคะ สติกเกอร์สาดโคลนนะคะ สีทำเป็นสีดำนะ เพื่อตัดกับตัวรถสีขาวนะคะ แล้วก็ตัวเบ้ารองมือนะคะ กันรอยสีใส่ให้แล้วนะคะ คิ้วกันสาดนะคะ แล้วก็ราวหลังคานะคะ สีก็ใส่เสริมความหล่อให้เรียบร้อยแล้วค่ะอ้อตัวกระจกมองข้างนะคะ ก็จะมีตัวส่วนของไฟเลี้ยวให้ด้วยนะคะ กระจกเป็นกระจกไฟฟ้านะคะพับไฟฟ้านั่นเองนะคะ มาดูต่อด้านหลังนะคะ ตัวนี้จะเป็น roll bar นะคะ แขนยาวนะของ TTY Off-Road นั่นเองนะคะ ซึ่ง roll bar แขนยาวตัวนี้นะคะ มาพร้อมกับไฟเบรกดวงที่ 3 ให้ด้วยนะคะ แข็งแรงทนทานนะใช้งานได้ยาวๆเลยนะคะแล้วก็ส่วนท้ายนะคะที่เสริมหล่อไปก็จะเป็น ข้อไฟท้ายนะคะ ที่ใส่เสริมเข้าไปนะคะแล้วก็ตัว เบ้ารองมือนะคะแล้วก็ดาบท้ายกันรอยนั่นเองค่ะ ส่วนคันนี้นะคะก็จะมีเซ็นเซอร์กะระยะนะคะถอยหลังมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ4จุดนั่นเองค่ะแล้วก็ที่สิติดเพิ่มเติมไปให้นะคะก็จะเป็น กล้องนะคะกล้องครอบกระจกนั่นเองนะคะเป็นบันทึกหน้าบันทึกหลังนะคะแล้วก็มีกล้องท้ายด้านหลังให้ด้วยค่ะ เดี๋ยวสินะคะให้ชมความหล่อของคันนี้นะคะ ไปดูกันเลย รุ่นนี้นะคะจะเป็นรุ่นกระบะแคปยกสูงนะคะ XLT นะคะตัวท็อปเลยนะคะราคา 797,000 บาท นะคะมาพร้อมกับชุดแต่ง OFFROAD นะคะทั้งคันเลยนะคะแบบนี้นะคะแม็กยางก็ OFFROAD นะคะถ้าเกิดพี่ๆท่านไหนนะคะ สนใจนะคะในส่วนของโปรโมชั่นออกรถนะคะรุ่นนี้นะคะยังไงก็ทักเข้ามาพูดคุยกับสิได้นะคะ เป็นยังไงบ้างคะสำหรับรีวิวรถด้านหลังสีคันนี้นะคะกระบะแคป XLT นะคะรุ่นท็อปสุดเลยนะคะถ้าเกิดพี่ๆท่านไหนนะคะสนใจนะคะสอบถามโปรโมชั่นนะคะเข้ามาหาสีได้นะคะได้ที่เพจฟอร์ดป้ายแดง by สิรินะคะหรือสายด่วนนะคะโทรตรงหาสีนะคะได้ที่เบอร์ 0835169832 นะคะซื้อฟอร์ดนะคะต้องซื้อที่ฟอร์ดพระนครเกษตรนวมินทร์นะคะแล้วก็ต้องนึกถึงสิริด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะสิขอลาไปกับรถแคปเท่ๆคันนี้นะคะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะบ๊ายบายค่ะ